ขอแนะนำ Mazda BT-50 ปี 2026 ใหม่ล่าสุดรถกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง สมรรถนะและความหรูหราได้อย่างลงตัวออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการทั้งพลัง ประโยชน์ใช้สอยและสไตล์ในรถคันเดียว Mazda BT-50 พร้อมลุยทุกภารกิจอย่างมั่นใจ หัวใจหลักของ BT-50 คันนี้คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบขนาด 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลถึง 450 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่ตอบสนองอย่างแม่นยำให้คุณควบคุมทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นใจทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และลากจูงได้สูงสุดถึง 3,500 กิโลกรัม BT-50 ไม่ได้แค่ทำงานได้แต่มันทำได้เหนือระดับ อัตราเร่งก็น่าประทับใจโดยสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในประมาณ 10.5 วินาทีให้พลังที่แรงและตอบสนองได้ทันใจ ไม่ว่าจะเป็นบนถนนทางเรียบหรือเส้นทางทุรกันดาร Mazda BT-50 ไม่ได้มีดีแค่ความแรงแต่ยังพร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่มาพร้อมดิฟล็อกหลัง ระบบช่วยลงทางลาดชัน และระบบควบคุมการยึดเกาะพื้นผิวหลากหลายรูปแบบ ช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่ พร้อมความสามารถลุยได้อย่างไม่หวั่น ดีไซน์ภายนอกได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบและเส้นสายตัวรถที่โฉบเฉี่ยวทั้งสองข้าง เพิ่มทั้งความลู่ลมและความดุดัน ล้ออัลลอยขนาดสูงสุด 18 นิ้วพร้อมความสูงจากพื้นมากพอสำหรับทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยความหรูหรา เบาะหนังแท้เบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะ และห้องโดยสารที่เงียบสนิทช่วยให้ทุกการเดินทางผ่อนคลายระบบอินโฟเทนเมนต์จอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงเติมเต็มประสบการณ์ขับขี่ได้อย่างสมบูรณ์ ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน ด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน 360 องศาช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์